เกมคนกระดิ่งข้ามเก่ง
แช่กรณีบ่เจ้า
อันนี้การเล่นกระสือ
บ่บ่ได้แช่ต้มเอาแล้วแหละมันจะแซ่บแช่บ่คักนะ
ที่สองหอบ
ต้มยำปุดๆเนาะ
อืมแล้วคือเฮาต้มอยู่บ้าน
บอกเช็คทง กระสือบ้า
กินใส่ในฮอทดอกไหม
กระสือ
กินฮอทดอกใส่นะไหม
กระสือ วันนี้คนกระสือ
One more time.
เมียวเมียวเมียว ผู้สาวเป็นผง
ใส่ผู้สาวติงโฟง
ผู้สาวเป็นผงไปหากระสือ
ว้าย สมว่าเบิ่งกระซื้อจังซั่น
สายนี่
เอาฮอทดอกมากินกินฮอทดอกใส่ไหนให้ปานี่กินน้ำแน่นึง ให้ปานี่กินแน่
กินโลดกินโลด
กินใส่เจ้าในหิว กินเบิร์ดเด้อ
เรื่องขอแค่ ขอคนเก่ง ผู้สาวเป็นผง
ท่านผู้สาวงานแล้วผู้สาวติงฟงโดนเนาะ
ผีสาบ
ผีสาด ผีอิหยังผีสาด ผีเสื้อบ่มีบ่ เออ เปิดเพลงใช่
หอมเด้อาบน้ำมาแล้วคือหอมเสียดิ
เบิ่งใส่ชุดอีหยังหั่น
ใส่ชุดหยังบอกปานนี่ในใส่ชุดหยัง
เฮ้ย
ใส่ชุดหยังเสื้อหยังนี่
ไอ้ช่วยชิหน่อย
ใส่ชุดนอนจักว่าติ
ไอ้ชุดนั่น
เออ
ชุดนอนชุดหยังชุดนอนหรือชุดใหญ่ โอ้ยโรงเรียนมันเกาะบ่มีบ่เป็น
ฮะ
แม่หมด
เกาะบ่เป็นบ่
แม่หมด
บ่
วันนี้ขอยบ่เค้กของ
บ่มีปีนี้บ่มี
เปิดเพลงใส่ขังเหือ
อุ้ยอุ้ยสวัสดีครับวันเดียววันเดียววันเดียวมันไปซื้อหาแม่หมด แม่หมด
จะลงไปผู้เดียวจะบ่ย้านบ่คุ้มสิมื้อเป็นมื้อ
ไปใช่
นี่เด้นี่เพิ่นไปหาพ่อหมดแม่หมดเพิ่นนี่
มันไม่มืดไม่มืด
ผู้สาวจะบ่
ครับส่ง
โอ้จะ
หนาแม่คุณยาม
น้ำมันคือ
อยู่เพื่อน
นาคือเห็บ
หัวกระโหลก
ว่าผู้สาวจะนาคือเห็บพุ่นบ่
แม่นบ่ฟง
มัน
บ่
แอนได้เนี่ย
ไอ้โทษร้านกู
อีอ่านแอน อีอ่านแอน
ด่ากับพี่บ้าแล้วเนาะ
แม่นหลานเนาะ
กระโดด
ด่ากับพี่บ้าแล้วเนาะ
ผู้สาวจะซื้อจังไดแน่บ่
นี่ ภูเขา
ผู้สาวจะซื้อจังไดแน่อยู่โรงเรียนหั่นซื้อหยังเกาะจะเป็นนุ่มใหญ่เนาะผู้สาวจะเนาะ
เนี่ยพอหมด
ไอ้เชินติง
อู้พงหลายเด้อเด้อผู้เท่าไหร่พ่อเนาะพงเนาะ
ไม่วันบ่พอวันครับคนทั้งกันด้วยครับพอหมดมา
ผู้สาวน่ะที่เฮ็ดผู้สาวจ้ะ
แม่นบ่ฟูแม่นบ่
แมนมีพอหมดพอหมดพอหมดไข่เอวไข่โย
อีจักตัวเหี้ยเหี้ยจักบ่
โอเคชีวิตแอนยูฟ้า
ถ้าออกชื่อ
ใส่ก็ได้นะ
ถามพี่อืม
เหี้ย
มาดินไผ่อยู่นี่สั้นกลางแม่มได้ข่อยเสียหัวปอหัวหลวงอีสอนห้าเสียแต่ว่าสิเศร้าเสียตอนนี้ไปเอาคนเอาเงินใหม่เขาเนาะ
นี่ก็ผู้ใด
ดินก็เพิ่นน่ะไปสั้นกลางแม่
นี่ก็ผู้ใดนี่
มีสตุยมีสเถาตุยเนสเถาเนข่อยเบิดวงข่อย
สันอีหยังกลางแม่
ดินแบบสุ
สมมุติว่าไผเพิ่นใหญ่อีหยังหั่นบ่
เออเพิ่นสันเอากลางแม่ดินแข้งนี่แหละได้เบิด
เป็นอยู่ใจก็ตีเขาบ่ตาย
ข่อยเสียแท้เสียบ่
เห็นสันตะกลางแม่นั่นเราก็ตีหัวจ้ะ
เสียสองเสียสามสี่แสนพุ่นได้ของดินแบบคือเฮาดินหั่นแหละสองสี่หั่นบัดนี้ได้เบิดบัดนี้จะบ่ได้กินแม่เจ้าจะหาแม่มื้อบัดนี้กินเที่ยวได้
บ่บ่เพิ่นหาคันเพิ่นไผอันเสน่ห์เพิ่นก็ได้เบิดบ่
อืม
บัดที่หมู่ได้ให้บ่
บ่มีแต่ว่าแล้วเลย
โบนัส
บ่มีผู้ใดหารเบาให้เราอีกบัดนี้หอยขอยเสียหลายขอยเบาที่บัดนี้
โบนัส อืมสวัสดีครับคุณ
เพิ่นหาก็สิตีหัวเพิ่น
เฮ้ยสวัสดี
ดินอยู่ห้องดินอยู่ห้องหมอคือแบบว่าสนิงเขาห้องหมอเป็นดินอยู่ห้องหมอมีข่อยมีสตุ้ยเนี่ยสามคนนี่แหละข่อยก็เสียพอข่อยอีกสตุ้ยก็เสียอยู่บ่ปานใดแล้วก็สั้นกลางแม่อีกบางสนิงเขาห้องหมอนี่
อีสานมันบ่ดีมัน
ไอหาไบโบหาไอโบนัสหาไอโบไอโบ
ดี บางหันเด้ดินแต่ว่าพวกเอ้ยมอมละมาเอ้ยเหี้ยละมาเหี้ยมอมก็จะมามาดินก็จะมายามก็จะมาดิน
สวัสดีครับคุณ
แล้วก็สันกลางแม่หวยเอ้ยเหี้ยแล้วก็คนแนวนั้นอยู่เดี๋ยวนั้นเราปลูกใส่เพิ่นเลยซะ
เศร้าว่าโอน
เอ้ย เออเอ้ยนี่ก็เสียพวกเอ้ยนี่เอ้ยนี่เสียแสนปลายบ่คือสองแสนนี่
พี่ป่าไอ
ข้อยก็เสียเพราะข่อย
เกมไอเฮิร์กเกม
บ่ได้เขาเจ้าจักกันของมาเพิ่นดินเคยดินนำกันมาจังซี่ซะเราจากเพิ่นไว้เราก็ใส่เลยคันเพิ่นได้กินน่ะสั่นเอาสั่นเอาสั่นกลางแม่มเลยเพิ่นว่าแล้วก็สำเสียเงินที่เราเราบอกเขาให้เราโลดอันนี้เราไปสู่มาแล้วเราไปพูดเห็นคือเสาบอกของเจ้าเพราะมันไกลๆ.